อันนี้เราจะทอดอะไรในวันนาทอดเป็ด
ทอดเป็ดทอดเป็ด
เดี๋ยวเราจะทอดเป็ดแล้วก็ทำเป็นยำเป็ดเนาะ
อือฮึ
หมูอบจ้า อันนี้หมูอบ เธออบไปนานกี่ชั่วโมงแล้ววันน่ะ
พึ่ง
เหรอ
อืม ยังไม่นานกันเลยเราก็เลยมากลับ
เดี๋ยว มันยังไม่สุกเดี๋ยวอบไปก่อนเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะกินกับส้มตำเนาะ
อืม
เทลงเทลง เผ็ดมากมากเผ็ดมากจนถึงเผ็ดที่สุดอุ้ย ป้าดเป็นตาแซบเป็นตาแซบ เทลงจานโพดอุ้ย น่ากินแท้ๆ
ตัวใหญ่เนาะ
ลาบอีสานแซ่บๆ สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพามาเที่ยวบ้านเพื่อนวันนานะคะ วันนี้เราจะมาโขลกส้มตำกันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยเนาะ ตอนนี้นางถ้าจะเตรียม ของกินอยู่เนาะ เดี๋ยวจะไปเข้าไปเซอร์ไพรส์สักหน่อย Are you ready, Bob? Go that way. Okay, come this way. Be careful. Watch your step. โอ้โห น้ำแข็ง เพียบ Watch your step, Bob. Knock, knock, knock. Hello, hello. มีใครอยู่ไหมจ๊ะ มีใครอยู่ไหมเอ่ย <laughs> บุกครัวนะ วันนี้เรามาบุกครัวนะ ทำอะไรอยู่จ๊ะ โอ้โห ให้จอน <laughs> นี่วันนี้มาบุกครัวจ้ะ วันนี้มาบุกครัว
ป้า
มาเลยจ้า มีโขลกส้มตำมือโขลกส้มตำ เธอทำอะไรนี่วันนะ
กำลังจะทำยำเป็ด
โอ้ เดี๋ยวเราโขลกส้มตำกันเนาะ อันนี้เราจะทอดอะไรนี่วันนาทอดเป็ด
ทอดเป็ดทอดเป็ด
เดี๋ยวเราจะทอดเป็ดแล้วก็ทำเป็นยำเป็ดเนาะ
อือฮึ
วันนะเปิดวะ
เอาออกเอาออกออกไปแล้ว
<laughs> เป็ดเป็ดเป็ดก็จะเริ่มได้ที่ละ
ออกไปแล้วเราคิดว่าจะตัวออกให้เราแล้ว
โอเคเราถ่ายแล้วนะ เดี๋ยวเราจะยำเป็ด ยำเป็ดนะ เป็ดทอดกรอบนะทุกคนนี่นะ เดี๋ยวเจ๊วรรณาจะเปิดร้านนะคะ เมนูนี้ก็จะอยู่ในเมนูนะจ๊ะ <laughs> ยิ้มหน่อยไหมคะ ยิ้มหน่อย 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 อ้าว เดี๋ยวเราจะได้มาชิมยำเป็ดกันเนาะ เอานี่เธอเริ่มทำหรือยังเนี่ย นั่นคืออะไร
อ่า
หอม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 
เทหอม
หอมหอม
แอปเปิ้ล
แอปเปิลอันนี้ก็เป็นบรรยากาศในครัวนะจ๊ะ เดี๋ยววันนาจะเปิดร้านเร็วๆนี้นะทุกคนนะ อาหารก็จะเป็นสไตล์อีสานนะเนี่ย เห็นไหมนึ่งข้าวเหนียว อย่างนี้เลยทุกคน วันนี้เราจะรีวิวร้านให้กับ เพื่อนวันนาเนาะ จะเปิดร้านอาหารอีสานเร็วๆนี้ จะให้ดูนะว่าพริกของร้านนี้ดูนี่ก่อน พริกอ้อ ขึ้นจมูกโพด <laughs> พริกป่นจะพริกป่น โหดมาก โหดมาก แซ่บๆเลยนะร้านนี้นะ ขอบอก แล้วเราจะตะโกนไปทำไมเนี่ย อยู่กันแค่นี้
ตะโกนบอกคนอื่นให้ได้ยิน
เดี๋ยวเรา ใช่ เดี๋ยวเตรียมของยำเป็ดนะ เดี๋ยวเรามายำเป็ดกันก่อน แล้วเราก็จะทำส้มตำกันเนาะ แล้วก็ข้าวเหนียวก็นึ่งอยู่นะข้าวเหนียวนะทุกคน เดี๋ยวมากินไปพร้อมๆกันเนาะ ตอนนี้เราจะทำยำเป็ดกันนะจ๊ะ สูตรเด็ดของร้านนี้นะจ๊ะ เอาแซ่บๆวันนาเอาแซ่บๆ เผ็ดๆเด้อ พริกป่นคั่วเองบอก
คั่วเอง
คั่วเองพริกป่นนะพริกป่นพริกป่นเจ๊คั่วเองนะจ๊ะ ยิ้มหน่อยจ้าเจ๊จ๋า <laughs> แค่เห็นพริกนี่ก็น้ำลายสอแล้วเด้อทุกคนเด้อ เครื่องใส่ลงไป
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็กิน
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เททิ้ง
ต้นหอม
ต้นหอม ใส่ลงไปโลด
อันนี้ผัก
หอมผักชี
ชีลงสักหน่อย
อ้าว เป็ดใส่ลงไปจ้า เป็ดกรอบๆ โอ้ย สีจะแซ่บนะคุณนะ สีจะแซ่บ สีจะแซ่บ อร่อย อร่อย แซ่บ แซ่บ
พูดจริงอ่ะ
เราชอบไอ้นี่น่ะ อะไรนะ แอปเปิ้ลน่ะ
แอปเปิ้ลแล้วเอามาหั่นใส่ให้หมด
แอปเปิ้ลมันเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ เทลงจานโพด อุ้ย น่ากินแท้ๆ
ตัวใหญ่เนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ เดี๋ยวเมนูต่อไปเราจะทำลาบอีสานกันเนาะ เมนูนี้ก็อยู่ในเมนูของร้านเหมือนกันนะ
แมน
สูตรเด็ด ลาบอีสานสูตรเด็ดจ้ะ เดี๋ยวกลับด้านข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็ใกล้จะสุกเลยจ้า วันนาเธอไปเอาไหนี่มาจากไหนนี่
ไหนเอามาจากเมือง
ไหเนี่ยซ่าหวดเนี่ยซ่าหวด
เอามาจากเมืองไทย
ซ่าหวดซ่าหวด
ก็เอามา
ข้าวเหนียวร้อนๆส้มตำด้วยอร่อย อันนี้ลาบอีสานเนาะ
อือหือ
น้ำมะนาว
น้ำมะนาว
จ้ะ
จะให้แซ่บ
ของแซ่บบ่ขาดบ่ได้บ่
ขาดบ่ได้คือชูรสนี่
<laughs> ผงชูค่ะผงชูขาดบ่ได้ เอาพริก สวดลงไป เผ็ดเผ็ด โอ้พอแล้ววันนาเยอะไป เดี๋ยวจะกินไม่ได้
คลุกเคล้ากัน ข้าวคั่ว
ตามด้วยข้าวคั่ว ใส่ไปรดใส่ไปรด เสียดายเนาะมะนาวมันไม่มีอันนั้นเนาะ อะไรนะ ใบนั่นน่ะ
ใบอะไร
ผักชีฝรั่งอ่ะ เนาะ
อืม หอม
ต้นหอมผักชี
สะระแหน่
แซ่บๆนะวันนาเด้อนี่เดี๋ยวเราจะ เนี่ย ถ่ายเอาแม่ค้าด้วย แม่ค้าตาหวานแม่ค้าคนสวยจ้ะ ครัวอีสานนะจ๊ะวันนี้ เรารอกินอย่างเดียว <laughs> ใช่ไหมพร้อมแล้วเราก็จะชิม เรามีหน้าที่ชิม อันนี้ชิมที่มันแบบชิมแบบอันนี้ไปนะ <laughs> ใส่ไปโลดพริกป่น ยังไม่เผ็ดมะนาวอีกไหม มะนาวอีกหน่อยตัว มะนาวอีกหน่อยเอามะนาวมา ยังบ่แซ่บพอ แต่ที่แน่ๆเห็นไหมทุกคนเอ้ย เนี่ยลาบอีสาน น่ากินน่ากินเริ่มหิวแล้วเนี่ยกับข้าวเหนียวส้มตำอุ้ย แซ่บวันนี้แซ่บ โอเค น้ำปลาด้วยบอก
น้ำปลาได้แล้ว
พอแล้วเนาะ ชิมอีกรอบ ชิมอีกรอบชิมอีกรอบ นี่เลย ต้องอย่างนี้เลยจ้า นี่ โอ้โหนะรอบนี้ ได้รสได้ชาติเลย เปรี้ยวๆเค็มๆอย่างเงี้ยเราชอบ อร่อยเอาจานมาใส่ ลาบอีสานแซ่บๆ เดี๋ยวเราจะผงข้าวบ้านเราเรียกว่าผงข้าว เราเทใส่หมดเลยนะวันน่ะ
อือฮึ
เทใส่หมดทั้งอันนี้เนาะ
อือฮึ
นี่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวร้อนๆจ้า โอ้นิ่มมากวันนาข้าว
อืม
ถ้าแช่ทั้งคืนอันนี้ยี่ห้ออะไรอยู่วันนาเธอซื้อมา
เราไม่รู้เรารู้ว่าแต่ข้าวเหนียวเราก็ซื้อเลย
ข้าวเหนียวร้อนๆจ้า ส้มตำต่อนะจ๊ะ
กระเทียม
กระเทียมนี่โคกหลวงโคกหลวงโคกเบลเลอร์เลยวันนา รายการนี้เธอโขลกเลยจ้ะ
พริกนี่เราใส่ไปเตยไปเตยเลยไหม
ฮะ กำหนึ่งนะพริกกำหนึ่งพริกกำหนึ่ง ใส่ลงไปเลยจ้าพริกหนึ่งกำจ้า เมนูส้มตำนี่ขาดบ่ได้เลยเด้อ
อืม
ขาดบ่ได้เลยเด้อเมนูส้มตำนี่นะ โขกโลดเราก็จะรอชิมนะจ๊ะ
อืม อันนี้ปลาร้าทำเอง
โอ้ยเป็นตาแซ่บนะ โอ้ยบ่ได้บ่ได้ต้องเอากล้องมาจ่อนี่เลย
อ้าว
ปาดวนาปลาร้ากี่ช้อนแล้วน่ะ
ตามใจชอบ
<laughs> เอาใส่ไปเลยจ้ะปลาร้าเป็นขวดขวดนะจ๊ะ
อันนี้ก็ใส่เครื่องปรุง
โยนลงไปเลยจ้าโคกนี่ก็โคกใหญ่โคกหลวงเนาะโคกใหญ่กว่าคนตำอีกนะ รับรองแซ่บ
เราใส่สลดจักหน่อย
ใส่สิอันนี้ไม่ได้เลยขาดไม่ได้เลยนะอันนี้นะ เอาน้ำปลาจวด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 ลงไปเลยจ้ะแล้วมันน่าระวังจะเค็มเนอะ
อืม
ระวังจะเค็มระวังจะเค็ม แซ่บ อันนี้เมนูนี้เป็นเมนูเด็ดของร้านใช่ไหมวันนา
ใช่
เมนูเด็ดของร้าน
เข้าตา
<laughs> ครกใหญ่กว่าคนตำนะจ๊ะ วันหลังเธอต้องเอาไอ้เก้าอี้แท่นเล็กๆนั่นนะมาลองตรงเท้าแล้วก็ยืนตำ
ลองชิมดูสิ
อ่ะชิมโลด เป็นจังไดพ่อง แซ่บอยู่เนาะ
แซ่บอยู่ เนี่ยเอาน้ำลงอีกหน่อยน้ำปลาอีกหน่อย
ปลาร้าบอก โอ้เยอะไปวันนะ
ใส่ลงไป
แสบท้องแสบไส้
เอานะจะเอามะละกอลงนะ
ตามด้วยมะละกอจ้า
โคกกะย้ายใหญ่ยืดกับว่าถึง
โอ้ยนาเป็นตาแซ่บ โอ้ยดูซะก่อนดูซะก่อน แซ่บโพดแซ่บโพดแซ่บโพดไหนดูหน้าคนตำสิแซ่บบ่
กระเด็นเข้าตาเริ่มมันเหลือ เติมมะนาว
มะนาวเผ็ดอ่ะเผ็ดมาก มะนาวสักสองซีกบ่ มะนาวสักสองซีกบ่
อ๋อ
เทลงเทลง เผ็ดมากมากเผ็ดมากจนนึงเผ็ดที่สุดอุ้ย ป๊าดเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ มาได้เวลากินแล้ววันนา
มา ได้เวลากินแล้วเรา มา
อันไหนนี่เห็นไหมนี่ส้มตำเห็นไหมส้มตำน่ากินมาก
ส้มตำ
เราจะเอาส้มตำก่อนเป็นอันดับแรก
โอเคเราจะเอาลาบ เราเอาลาบก่อนนะ
เอาแล้วข้าวเหนียวไปไหนแล้ววันนา
ข้าวเหนียวอยู่นี่ข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียว
<laughs> ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวนี่เป็นกระสอบเป็นกระสอบข้าวเหนียว
เอามาเป็นกระสอบเลย
ไปกินไป เอาวันนาข้าวเหนียว
มา thank you
ข้าวเหนียวจ้า
นี่ มา
อ่ะไปกินโลดวันนะ
ผู้ใดสิกินข้าวเหนียวส้มตำ
เจ้ากินไป
เขาก็สิเอาลาบนะ ลาบ
โอ้โหส้มตำ เผ็ดมาก
ลาบแล้วเขาก็จะเอาส้มตำ
เดี๋ยวให้ดูส้มตำ ส้มตำ
มา แซ่บเด้อสิบอกให้
ลาบอีสาน อันนี้ลาบอีสาน จิ้มผัก
คนน่านกับคนโคราช มา
เนี่ยก็กินแซ่บเหมือนกันนะเนาะ มันนะ แซ่บ ก็เป็ดย่างนะ เป็ดย่างนี่ก็ แซ่บอยู่ ผักนี่นะ หน้าร้อนเนาะ กินเต็มที่นะ
ใช่
มันยังไม่เข้าหน้าร้อนนะ อร่อยบ่บอ <laughs> แซ่บบ่วันนะ
ก็
แซ่บบ่ <laughs> กะหล่ำบ่
What's the food cost
อันนั้นผักกาดขาว
Yeah, it's just way high.
ผักกาดขาว
ไม่รู้ว่ามีผักกาดขาว
Yeah.
กินกับส้มตำอร่อย
กินต่อ กินลืมอ้วนวันนี้กินลืมอ้วน
กินชนิดแบบนานๆ แต่ตำส้มตำที
นานๆกินที นะโพด มันนานกินโพด เอ้า คนเฒ่ามาสูดขี้มูกใส่กล้องเห็นไหม <laughs> เอาเลยจ้า เราจะขอปิดกล้องตรงนี้เลย ตรงบรรยากาศตรงนี้ ยามเย็นสวยๆ เนาะ
ตะวันตกดิน
ตะวันตกดิน <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมจ้า กดไลค์ กดแชร์นะ และกด Subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่จ้า